สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการใส่ม้วนริบบอนนะครับของเครื่องพิมพ์สติกเกอร์นะครับ TSC TTP-247 ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเปิดฝาตัวเครื่องนะครับ ตรงที่ใส่ริบบอนนะครับเปิดขึ้นมานะครับนำแกนริบบอนนะครับ มาประกอบเข้ากับตัวม้วนริบบอนนะครับ จากนั้นก็เอามาใส่ที่ตัวเครื่องนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่ด้านซ้ายเข้าไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นให้ใส่ตัวแกนม้วนเก็บริบบอนเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เปิดฝาตัวเครื่องอีกชั้นขึ้นนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้เอาตัวริบบอนนะครับ สอดขึ้นมานะครับ มาติดเข้ากับแกนม้วนเก็บริบบอนนะครับ แล้วก็ม้วนให้ริบบอนตึงนะครับ จากนั้นให้ปิดฝาลงนะครับ